ใช่เห็ดไหมนะ ใช่จริงๆทุกคน ดูมันอยู่ในหญ้า ดอกใหญ่มากดูค่ะ เอ้ยหลบอยู่ในหญ้า ไอ้ตรงนู้นอีก นี่ ฝนมันเริ่มไอ้นี่เนาะฝนดีค่ะปีนี้ เห็นแวบๆเมื่อกี้ใช่เห็ดไหม ใช่จ้า เก็บมือเดียวนะทุกคนมือนึงถือกล้อง ขออภัยนะคะถ้าเกิดว่าภาพสั่น นี่ดอกหนึ่ง เมื่อกี้เดินผ่านไปแล้วนะตรงเนี้ย ดีนะยังมองย้อนกลับมา อ่ะไปค่ะเดินทางต่อค่ะหมานหมานหมาน ตรงนี้อีกค่ะ ทุกคนนู้นเต็มไปหมดเลย จะให้ดูค่ะจะให้ดูนี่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  ทุกคนดูเหลืองไปหมดเลยนะนู่นนู่นนู่นเห็นไหมคะอยู่ไกลๆนู่นตรงนู้นนะใช่หมดเลยนะ ใช่เห็ดหมดเลยนะนู่นนู่นไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ข้างๆนี้อีกข้างๆนี้อีกอันนี้มันยังไม่โตค่ะ อันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวอีก 2-3 วันค่อยมา ตรงนู้นเหลืองเต็มหมดทุกคนตรงนู้นอุ้ย เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน ละมุนไม่มีใครมาแย่งไม่มีใครมาแย่งไม่ต้องรีบ อะไรอะ เราก็ไม่ได้เอามีดมา แดดก็ได้โอ้ย อ้าวดอกนี้ ที่เห็นแวบๆตรงนี้เห็นไหม ว้ายตรงนู้นนะทุกคน อ้าวขออภัยนะคะ โอ้ยแดดกระทบ อ้าวเอาเอาเอา ดูค่ะเยอะมากดูดูดูนี่นี่นี่ แต่ว่ามันดอกยังเล็กอยู่อะ อันนี้ก็ดอกเล็กอะ ตรงนู้นอีก นู่นไปถึงนู่นเลยค่ะ ไปถึงนู่นเลยอะเดี๋ยวจะให้ดู แต่ว่ามันยังไม่โตมากเดี๋ยวอีก3 วันถ้าไม่มีใครมาเอาไปก่อนนะ แต่ตรงนี้เก็บได้นะเนี่ย ตรงนี้น่าจะได้อยู่อ่ะดอกนี้ได้อยู่ อ่ะเอาไป2 ดอกแล้วกันที่เหลือให้มันโตเนาะ เก็บไว้ให้เขาโต อุ้ยตรงนู้นนะทุกคน ทุกคนดู เหลืองอลามงามตาโอ้ยดูค่ะ ไว้สะออนจริงๆเลย เห็นไหมคะมันแสงแดดกระทบนะ นี่ทุกคนตรงนี้อีก ว้ายดูค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยอะ นี่อีกนะทุกคน นี่ตรงนี้อีก โอ้ยทุกคนทั้งป่าเลยอะ อันนี้เก็บได้แล้วนี่ เอาฝั่งนี้อีกทุกคนดู อ้ายตรงนี้สวยมากเลย ดูค่ะ นี่ ใบไม้ปิด นี่ เต็มเลยอะ